สวัสดีครับ ช่องเกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ ครับในคลิปนี้นะครับบ่าวเล็กสิพาพี่น้องครับมาบำรุงนะครับหรือดูแลนะครับ บักนาวนะครับให้ออกผลหน้าแล้งนะครับติดดอกออกผลในช่วงฤดูแล้งนะครับพี่น้องครับ พอบักนาวนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับพี่น้องครับเขามี ราคาสูงนะครับพี่น้องครับบางหม่องอาจจะหน่วยละ3บาทครับ หรือลูกละ3บาทหรือบางหม่องครับลูกละ5บาท ก็ถึงนะครับพี่น้องครับ ในการบำรุงนะครับให้บักนาวออกผลฤดู แล้งนะครับของบ่าวเล็กนะครับ บ่าวเล็กก็สิได้พาพี่น้องครับมาใส่ปุ๋ยนะครับกระตุ้นนะครับ ให้เขานะครับติดดอกออกผลนะครับช่วงฤดูแล้งนะครับพี่น้องครับเพื่อเฮานะครับสิได้มีบักนาวนะครับไว้ถ้ากินถ้าใช้หรือไว้ถ้าจำหน่ายครับ ในท้องตลาดนะครับพี่น้องครับ พอช่วงหน้าแล้งนะครับเขามีราคาแพงนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกบักนาวนะครับพี่น้องครับบ่าวเล็กก็เริ่มกระตุ้นครับ การรดน้ำนะครับพี่น้องครับกระตุ้นให้เขาติด ดอกออกผลนะครับพี่น้องครับ ครับวัตถุดิบของบ่าวเล็กนะครับในการใส่การบำรุงของบ่าวเล็กนะครับก็สิมีนะครับ ครับก็สิมีอันนี้เปลือกไข่นะครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กได้มาบำรุงนะครับเพราะอยู่ในเปลือกไข่นะครับบ่าวเล็กได้ทำการตากแดดแล้วทำการนะครับ ตำนะครับหรือขยำนะครับให้เขาละเอียดนะครับพี่น้องครับ ในเปลือกไข่นะครับเขามีสารแคลเซียมนะครับพี่น้องครับช่วยการติดดอกออกผลนะครับให้หัวข้าวเหนียวดอกข้าวเหนียวนะครับให้เขาหลวงนะครับในฤดูแล้งนะครับเพราะในฤดูแล้งนะครับ เขาขาดน้ำนะครับพี่น้องครับเขาก็กระตุ้นให้เขานะครับ หัวเหนียวนะครับดอกเหนียวครับ และส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับในขี้ไก่แกบนะครับเขามีธาตุโพแทสเซียมนะครับ 2.41% นะครับพี่น้องครับเหมาะนะครับสำหรับนะครับพืชที่ตุนนะครับในการออกดอกติดผลนะครับพี่น้องครับให้ผลเขาใหญ่นะครับน้ำเขาหลายนะครับพี่น้องครับ ในสำหรับการบำรุงนะครับบักนาวนะครับพี่น้องครับ นี่บ่าวเล็กจะได้หมักไว้นะครับ ประมาณนะครับ3เดือนนะครับพี่น้องครับให้เขาปลดปล่อยนะครับธาตุอาหารออกมานะครับพี่น้องครับเพื่อให้ บักนาวเขานะครับหรือพืชเขานะครับได้ดูดซึมนะครับกินได้นะครับพี่น้องครับ ครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นจุลินทรีย์นะครับสังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องครับ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเขาก็จะมีนะครับ ครับเขาจะประกอบนะครับที่บ่าวเล็กได้ผสมในการทำจุลินทรีย์นะครับก็จะมีนะครับ ไข่ไก่นะครับแล้วก็ผงชูรสนะครับพี่น้องครับที่บ่าวเล็กเป็นส่วนผสมนะครับพี่น้องครับ ในไข่ไก่กับผงชูรสนะครับในผงชูรสเขามีสารนะครับกระตุ้นนะครับในการติดดอกออกผลนะครับพี่น้องครับ ส่วนไข่ไก่นะครับก็จะเป็นนะครับโปรตีนนะครับ ซอยในการนะครับบำรุงนะครับผล ให้ผลเขาดกนะครับพี่น้องครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ให้เขานะครับดึงไนโตรเจนนะครับที่อยู่ในอากาศนะครับให้ไปเก็บไว้ ในดินนะครับพี่น้องครับ เพื่อให้พืชเฮานะครับดูดซึมอาหารนะครับที่ปุ๋ยนะครับเฮาใส่ไปนะครับพี่น้องครับ ให้เขาไปกินนะครับ ดูดซึมนะครับไปเลี้ยงลำต้นนะครับเลี้ยงดอกเลี้ยงผลของเขานะครับพี่น้องครับ ครับอันนี้บ่าวเล็กก็จะได้ปลูกในกระถางคือกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เริ่มจะติดดอกนะครับ ออกผลคือกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะครับ ที่บ่าวเล็กได้กระตุ้นนะครับ เขาก็ออกลูกแล้วครับพี่น้องครับ นี่เป็นต้นมะนาวของบ่าวเล็กนะครับ ในการใส่ปุ๋ยบ่าวเล็กนะครับ บ่าวเล็กก็สิสังเกตนะครับ บริเวณนะครับรากฝอยนะครับ พี่น้องครับที่เขา มาหาอาหารแถวพื้นผิวดินนะครับ พี่น้องครับ อันนี้จะเป็นรากฝอยนะครับราก ที่เขาหาอาหารนะครับ พี่น้องครับ บ่าวเล็กก็จะได้โรยนะครับ เปลือกไข่นะครับ ไว้รอบๆนะครับโคนต้นมะนาวนะครับ หรือไว้แถวๆนะครับรากฝอยนะครับ ซึ่งที่เป็นรากหากินนะครับ ของต้นพืชต้น มะนาวนะครับ พี่น้องครับ เพื่อให้เขานะครับ ได้ดูดซึมกินได้ไปเลี้ยงครับลำต้นใบ ดอกแล้วก็ผลเข้าง่ายนะครับพี่น้องครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นปุ๋ย มูลขี้ไก่แกบนะครับ พี่น้องครับ ครับปุ๋ยมูลขี้ไก่แกบนะครับบ่าวเล็กก็สิได้นะครับโรยรอบๆโคนต้นนะครับมะนาวนะครับ เพื่อให้รากฝอยนะครับ เขาดูดซึมไปใช้งานได้ง่ายนะครับ จากนั้นนะครับบ่าวเล็กก็สิทำการนะครับผสมนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พี่น้องครับบ่าวเล็ก ก็ ผสมนะครับ1ต่อ4ส่วนของบ่อรดน้ำนะครับ พี่น้องครับ เพื่อนำการนะครับ ลดลาดนะครับ ที่ บริเวณนะครับต้น มะนาวนะครับรอบๆโคนต้นมะนาวนะครับ พี่น้องครับให้เขาดูดซึมนะครับได้ง่ายนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นการดูแลนะครับบักนาวของบ่าวเล็กนะครับ เพื่อให้เขานะครับ การติดดอกออกผลในช่วงหน้าแล้งนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้คันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ